วันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะ
มันไม่เปิด
เข้าโรงพยาบาลนี่อาหารคลีนไหมหรือว่าไม่
มา ที่ ที่ชื่อว่า
พี่เบสมาวิดีโอด้วยพี่เบสมา
S
เดี๋ยวทุกตีไม่กินทุกตี
ดิโอ
S
อาปา
เฮมโอม มาพบกับ
เออแม่แม่จำที่ตั้งโทรศัพท์แม่ได้ไหม
คลิปที่มีชื่อว่าเฮมโอบ้า
แม่ที่ตั้งโทรศัพท์แม่อะ
ซึ่งผมก็อยู่กับพี่ของผม มันอยู่กับเพื่อนนะครับผมอยู่กับพี่จะใครก็เล่นอยู่ผมตบหน้า ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้าน
แม่แม่ ก็กินดา
ไปในห้องไหม
หลับลาว
ไปในห้องเหรอ เฮ้ย power bank ยก power bank ด้วยไม่ยกโทรศัพท์นั่นทางไป
มาเดี๋ยวได้กินน้ำเข้มๆลาวแล้วพี่เบนบอกกินเดี๋ยวได้กินน้ำเค็มๆอีกไหม
มันพอไปในห้องละไปนอนในห้องละ
กินน้ำเค็มๆนะพ่อไม่กินข้าวอ่ะ
มันต้องมีคนหนึ่งที่ถืออันนั้นไป
แต่เดี๋ยวไม่กินข้าวกินน้ำเค็มๆอีก
แล้วก็มีคนหนึ่งที่ถือ power bank
อุ๊ยชิต เดี๋ยวเขาถือไปทั้งหมดเลยโทรศัพท์ไปด้วย จะทำตั้งแบบนี้ไว้
พ่อ
มานี่
จับมาจับ
เปล่า
จับมา
มันหนีบมือเบบ